นี้คุณมีคอร์สออนไลน์ออกมาจำหน่ายแล้วนะครับ หากใครสนใจนะครับ ก็สามารถติดต่อ Line ID หรือเบอร์โทรตรงนี้ผ่านทางระบบ ID Line ได้ผ่านทาง Line นะครับ และระบบของครูก็เป็นราคาที่เรียกว่าเข้าถึงง่ายนะครับ แล้วก็ลงเพียงครั้งเดียวนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเรียนไปแบบโอ้โหแบบ ลง 3 เดือน 6 เดือนอะไรไม่ใช่นะครับ แล้วก็มีระบบหลังบ้านไว้ดูแลผู้เรียนด้วยนะครับ แล้วก็มีคอร์สให้เลือกมากมายว่าจะเป็นอีเมลไม่ว่าจะเป็น grammar การปรับคำศัพท์การพูดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ยังไงก็สามารถติดต่อผ่าน Line ID ได้ครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
เป็นข้อที่ 5 ของ section ที่ 2 นะครับ แน่นอนเราต้อง list ประเด็นที่เราจะพูดนะครับ เกิดก็ถามว่า describe something healthy you enjoy doing นะครับ ให้เราสาธยายซิว่าบางอย่างซึ่งมัน healthy นะมีประโยชน์แข็งแรงเนี่ยนะครับ ที่ you enjoy ที่คุณมีความ enjoy นะครับ ที่จะทำมันเนี่ยเขาบอกว่า running ข้อ 1 นะครับ อันแรกเราบอกว่า running เนี่ย with several benefits by building muscle, mood, good for heart นะครับ running การวิ่งเนี่ยนะครับมี several benefits นะครับ มีผลประโยชน์หลายประการด้วยกัน โดยการ building การสร้าง muscle กล้ามเนื้อ mood อารมณ์ good for heart ดีสำหรับหัวใจนะครับ strengthen bones ทำให้กระดูกเนี่ยนะครับ strengthen คือแข็งแรงขึ้นนะครับ Number three ข้อที่ 3 argue that damage knees but having correct running shoes helped นะครับก็มีข้อ argue คือมีข้อโต้แย้งบอกว่าจริงๆแล้วมัน damage ทำให้เข่าเนี่ยเสีย damage คือเสีย knees คือเข่า แต่ว่า having correct running shoes help แต่ถ้าเรามี running shoes คือรองเท้าวิ่งที่ถูกต้องเนี่ยมันช่วยได้นะ help นะครับเราก็กล่าวว่ามันมี many benefits นะครับ ผลประโยชน์หลายอย่างเช่นการ building inner muscles and breathing นะครับ prevent cardiovascular นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้าง muscle ภายใน แล้วก็ breathing คือลมหายใจนั้นดีขึ้น prevent นะครับ cardiovascular ก็คือพวกโรคหัวใจหลอดเลือดหัวใจ prevent คือป้องกันนะครับ อันนี้ก็คือ cardiovascular ก็คือเป็นนั่นนะครับ lose weight ลดน้ำหนัก job that sitting all day นะครับ งานซึ่งนั่งทั้งวันเนี่ย not burning calories นะครับ แล้วก็ไม่ได้ burning calorie ด้วย and increase diseases นะครับ แล้วก็เพิ่ม แล้วก็ไม่เพิ่ม เพราะตัวนี้เขาบอกว่า not นะครับ แล้วก็ไม่เพิ่มโรค แล้วตอนนี้เราก็ย้ำเราได้ประเด็นแล้วนะครับ นี่ประเด็นที่ 5 อันใหญ่นะครับ ประเด็นที่ 6 เราก็ย้ำ <coughs> ตอนแรกเราจะบอกว่าเราต้องการที่จะพูดว่า running เป็น healthy ที่เราจะทำซึ่งเชื่อว่ามันมีผลประโยชน์ด้านสุขภาพเนี่ยหลายประการนะครับ เราก็บอกว่า so I like นะครับ I like to นะครับ ผมเนี่ยต้องการที่จะ talk พูดคุยนะครับ about เกี่ยวกับนะครับ running คือการวิ่งนะครับ ซึ่งผมเชื่อว่ามันมีผลประโยชน์ด้านสุขภาพหลายอย่างนะครับ which I believe ผมเชื่อ believe ว่ามัน has นะครับ มันมี several several คือหลายนะครับ S E V E R นะครับ several health benefits เรื่องสุขภาพนะครับ benefits นะครับ จะมี health benefits หลายประการนะครับ ต่อไปมันสามารถที่จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อทำให้อารมณ์ดีขึ้น แล้วก็เป็นการ exercise ที่ดีต่อหัวใจด้วยนะครับ เราก็จะพูดว่า it เนี่ยคือมันนะครับ It can help มันสามารถที่จะช่วย it can help นะครับ help อะไร help ที่จะ to build ที่จะสร้าง muscle สร้างกล้ามเนื้อนะครับ muscle ถ้านั้นไม่พอยังจะปรับปรุงอารมณ์เราให้ดีขึ้น เราใช้คำว่า improves นะครับ improves นะครับ your mood อารมณ์ของคุณเนี่ยนะครับ ก็ใช้ mood นะครับ ใช้ mood นะครับ และไม่พอมันก็ยังเป็นการ exercise ที่ดีต่อหัวใจด้วยนะครับ and และครับ is very good แล้วก็ดีนะครับ very good exercise very good exercise for สำหรับนะครับ your heart หัวใจของคุณ ตอนนี้ ก็บอกว่าเราได้อ่านมานะครับว่ามันทำให้กระดูกแข็งแรง นะครับ ถึงแม้ว่าจะมีคนหลายคนเนี่ยบอกว่า มันจะทำลายกระดูกก็ตาม นะครับมันจะทำลาย เขาบอกมีคนหลายคนเนี่ยบอกว่ามันจะทำลายกระดูกก็ตามโดยเฉพาะเข่านะครับนี่ก็คือหัวเข่าเนี่ยนะครับ เราก็มีข้อโต้แย้งกลับไปอีกว่าแต่ว่า ถ้าเรามีรองเท้าวิ่งที่ถูกต้องเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นนะครับเราก็จะบอกตรงนี้เพื่อเป็นการ ตอบโต้กลับไปตรงนั้นนะครับ I have read เราสามารถใช้ have have has หรือ have แล้วช่องที่ 3 ได้นะครับเป็นการบ่งบอกว่าเราได้อ่านข้อมูลมาอยู่ช่วงหนึ่งแล้ว I have read that ครับ It มันเนี่ยนะครับ can มันสามารถที่จะ strengthen ทำให้แข็ง strengthen your bones นะครับกระดูกของคุณปั๊บแต่นี้เราอยากจะบอกว่าถึงแม้หลายคนมีข้อโต้แย้งมาว่ามันจะทำลายโดยเฉพาะข้อเข่าของเราเนี่ยเราก็ใช้จุดที่แย้งเข้ามาโดถึงแม้ว่าให้มันแย้งกับบริบทข้างหน้าเวลาที่เราพูดเนี่ยนะครับ many people many นับได้นะครับอย่าลืม much นับไม่ได้ many people คนหลายคนเนี่ย many people argue that มีข้อโต้แย้ง ว่านะครับ argue that มีข้อโต้แย้งว่า it damaged นะครับ it damages damaged คือคำข้อทำให้มันเสียหาย นะครับ it damages them คือ damaged คือให้ความหมายว่าทำให้มันเสียหายแต่เราก็บอกว่าโดยเฉพาะ particular คือเราต้องการทิ่มประเด็นลงมานะครับ particularly นะครับ particularly the knees ก็คือหัวเข่า เนี่ยนะครับหัวเข่า แต่ถ้าเราซื้อเนี่ยเห็นไหมเราแย้งประเด็นอีกเราใช้แต่ว่าถ้าเราซื้อรองเท้าวิ่งที่มันถูกเนี่ยมันไม่มีปัญหาอยู่แล้ว however อย่างไรก็ตามเห็นไหมมันจะแย้งกับประเด็นข้างหน้าเลยเวลาเราใช้ if ถ้านะครับ if you buy คุณเนี่ยไปซื้อนะครับ the correct correct คือถูกต้องนะครับ the correct running shoes These สิ่งนี้นะครับ ก็ไม่เกิดขึ้น shouldn't ไม่ควรเกิดขึ้น shouldn't ก็คือ should not นะครับ shouldn't happen อย่างนี้อันก็ไม่เกิดขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เราจะมาพูดในประเด็นถัดไปนะครับ เราจะบอกว่า มันมีผลประโยชน์หลายอย่างสำหรับ การออกกำลังกายเฉพาะอันเนี้ย เราก็ไม่ยกตัวอย่างว่าการวิ่งเนี่ยจะช่วยสร้าง muscle คือกล้ามเนื้อภายใน และ พัฒนาระบบการหายใจนะครับ แต่นี้เราต้องการจะชี้ประเด็นให้เขาเห็นและบอก there are นี่คือมีนะครับ a good number of คำว่า a good number of คือมากมายหลายประเด็น นะครับ a good number of benefits นะครับ มากมายหลายประเด็นนะครับ with this specific exercise นะครับ specific exercise ก็คือการออกกำลังกายที่มันเฉพาะอันนี้เขาเรียก specific exercise แต่นี้เรามายกตัวอย่างนะครับ เพื่อให้เห็นมากขึ้นว่าการวิ่งเนี่ยมันช่วยกล้ามเนื้อภายใน และพัฒนาระบบการหายใจเราใช้ตัวอย่างนะครับ เราใช้คำว่า for instance ตัวอย่างเช่น เห็นนะ นะครับ for instance เราจะบอกว่า running การวิ่งนะครับ helps ช่วย นะครับ ช่วย helps to ช่วยที่จะอะไร build คือสร้าง build inner muscle กล้ามเนื้อภายใน inner muscle and และ พัฒนาคือ develops นะครับ develop your breathing ระบบการหายใจของคุณนะครับ breathing ไม่พอมันยังจะช่วยป้องกันนะครับ ระบบหลอดเลือดหัวใจ โรคหลอดเลือดหัวใจ เช่น โรคหัวใจ คอเลสเตอรอลที่สูง นะครับ เราเลขที่สูงนะครับ แล้วมันก็ยังช่วย burn calorie ด้วยนะครับ เราบอก it's also also ด้วยคือเราต้องการจะลิงก์มาจากข้างหน้าเนี่ยว่าประเด็นหลังด้วย it's also helps ช่วยนะครับ helps to prevent คือป้องกันนะครับ โรคทางหัวใจทั้งหมดนะครับ ก็คือ cardiovascular disease นะครับ cardiovascular นะครับ cardiovascular disease นะครับ says such as ตัวอย่างเช่นนะครับ heart disease เนี่ยโรคหัวใจ and นะครับ cholesterol สูง and high cholesterol นะครับ high cholesterol high cholesterol and burn นะครับ แล้วก็เผาไหม้หรือกำจัดพวกอะไร cholesterol ได้ด้วยนะครับ and burns นะครับ cholesterol โทษที calorie นะครับ burn calories ได้ด้วย ตอนนี้เราบอกว่าในประเด็นถัดมานะครับ ยังคงเชื่อมข้างบนอยู่ เราบอกการวิ่งยังจะช่วยลดน้ำหนัก นะครับ ถ้าทำไมแหละลดได้เราต้องการจะบอกว่า โดยเฉพาะงานประเภทที่ต้องนั่งทั้งวัน นะครับ แล้วก็ยัง burn แคลอรี่ได้ด้วยนะครับ ถ้าคุณยังทำต่อไปเนี่ยนะครับ มันก็ ถ้าหมายถึงว่า ทำวิ่งต่อไปเนี่ยนะครับ แต่ถ้าเกิดถ้าคุณยังนั่งต่อไปเนี่ยนะครับขอโทษที มันก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงของโรคหัวใจและปัญหาของปอดได้ งั้นเนี่ย การมี exercise ใดๆนะครับ exercise ใดๆก็ตาม ก็ช่วยทำให้คุณฟิตได้ แล้วก็แต่ตัวฉันเนี่ย prefer การวิ่งนี่แหละก็จะจบลงตัวนี้นะครับเราบอกการวิ่งนี่ช่วยลดน้ำหนักนะครับเราบอก running นะครับ can also also ก็คือเชื่อมมาจากประเด็นข้างหน้าว่าประเด็นหลังด้วยนะครับ also helped ช่วยให้คุณเนี่ยนะครับ help you ตัวคุณเนี่ย lose weight lose weight คือลดน้ำหนักนะครับ ถ้าคุณมีงานประเภทที่ต้องนั่งทั้งวัน แล้วคุณก็ไม่มีการ burn แคลอรี่เลย แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ แน่นอนเป็นโรคหัวใจปัญหาปอดด้วยนะครับ If ถ้า you have the type of เนี่ยคือชนิดของนะครับ the type of job นะครับชนิด where ซึ่งนะครับ where you are sitting ที่ซึ่งเนี่ย you are sitting คือคุณนั่งนะครับ you are sitting down นั่งเนี่ยนะครับ all day ทั้งวันเลยนะครับ all day นะครับ then ถัดจากนั้นนะครับผลที่ตามมาคือคุณไม่ได้ burn แคลอรี่เลย you are not นะครับ burning คุณก็จะไม่มีการ burn many calories นะครับคุณจะไม่ได้ burn แคลอรี่เลย ถ้าคน continue สิ่งนี้ต่อไปนะครับ มันก็จะไปเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจแล้วก็ปอดด้วยนะครับ If people คือคนนะครับ if people continue to do this ที่จะทำสิ่งนี้นะครับ ที่จะทำสิ่งนี้เราต้องการจะชี้เห็นว่าพวกเขาก็จะเพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจแล้วก็ปอดตามมาด้วยนะครับ They พวกเขาเนี่ย will increase จะเพิ่มนะครับ we increase their risk ความเสี่ยงนะครับ of heart disease of heart and lungs problem และปอดนะครับ ปอดด้วยปัญหาปอด ทีนี้ การมีการเอ็กซ์ไซส์ต่างๆ ก็จะช่วยให้เรา keep fit แต่ผมเองเนี่ย prefer คือต้องการการวิ่ง แล้วก็จะจบที่ตรงนี้นะครับ ฉันแล้วบอกว่า having any type of ชนิดใดๆนะครับ any type of exercise นะครับ exercise ใดๆ will help จะช่วย to keep นะครับ ให้ keep them fit ให้พวกเขาเนี่ย ให้ fit คือมีความแข็งแรงนะครับ แต่ผมเนี่ยเลือกการวิ่งก็ขมวดปุ่มตรงนี้นะครับ but แต่นะ but I prefer running นะครับผมเนี่ยเลือกการ running นะครับ อันนี้ ตอนนี้เราก็ review นะครับ เราบอกว่า so งั้น I like to ผมเนี่ยต้องการที่จะ talk about พูดเกี่ยวกับ running คือการวิ่งนะครับ which ซึ่งนะครับ I believe ผมเนี่ยมีความเชื่อว่า has several health benefits ตรงนี้จะจี้ประเด็นเข้ามาว่ามันมีนะครับผลประโยชน์ benefits ที่ several หลากหลายด้าน health คือสุขภาพจึงเป็น has several health benefits นะครับ It can help to build muscle มันสามารถที่จะ help to ช่วยในการสร้าง muscle กล้ามเนื้อ improve your mood นะครับ ปรับปรุงหรือปรับ mood คืออารมณ์ของตัวคุณเนี่ยนะครับ and และ is a very good exercise for your heart นะครับ แล้วก็เป็น a very good exercise นะครับ เป็นการออกกำลังกายที่ดีมาก ๆ ด้วย for สำหรับ your heart หัวใจของคุณ I have read นะครับ เขาก็เสนอว่า เขาได้อ่านมานะครับ I have read ตรงนี้ก็ จากอดีตถึงปัจจุบันนะครับ อ่านมาว่า that it can strengthen your bones มันสามารถที่จะทำให้ strengthen แข็งแรงคือ bones คือกระดูกแข็งแรง though ถึงแม้ว่า เพื่อจะแย้งกับประเด็นข้างหน้า many people argue that นะครับ มีข้อที่แย้งด้วยนะ many people คือคนหลายคนเนี่ย argue that มีข้อโต้แย้งมาว่าครับ It damages them มันทำลาย มันก็คือทำลายกระดูก particularly คือจี้ประเด็นลงมานะครับ the knees ก็คือเข่า แต่นี้เราก็แย้งจากประเด็นข้างหน้าว่า however แต่นะ if you buy the correct running shoes, this shouldn't happen นะครับ if ถ้าคุณเนี่ย buy ซื้อ the correct running shoes นะครับ ก็คือ running shoe รองเท้าวิ่งที่มันถูกต้องเนี่ย this shouldn't happen สิ่งนี้ก็ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นนะครับ There are a good numbers of benefits with this specific exercise นะครับ There are คือมี a good number of คำว่า a good number of ก็คือมีเหตุผลด้วยกันอยู่หลายประเด็นที่เป็น benefits ผลประโยชน์หลายอย่างนะครับ with these specific exercise ด้วยกับการออกกำลังกายประเภทนี้ แต่นี้เรายกตัวอย่างเพื่อประกอบนะครับว่า for instance ตัวอย่างเช่น running helps to build inner muscles นะครับ การวิ่งเนี่ย help ช่วยที่จะ build คือสร้าง build inner muscle กล้ามเนื้อภายใน and และ develops พัฒนา your breathing ระบบหายใจของคุณ It also helps to prevent นะครับ cardiovascular diseases นะครับ เราก็บอกว่า is also also เนี่ยนะครับก็กับประเด็นข้างหน้านะครับ ว่ามันคลอยเข้ามาว่ามัน help to ช่วยในการ prevent ป้องกันเสียง V นะ prevent cardiovascular diseases นะครับ ก็คือโรคด้านพวกเกี่ยวกับหลอดเลือดหัวใจต่างๆ อย่างเช่น such as ตัวอย่างเช่น heart disease นะครับ โรคหัวใจ and high cholesterol นะครับ แล้วก็ cholesterol ที่สูง and และนะครับ burn calories แล้วก็เผาแคลอรี่ด้วยนะครับ อันนี้เรามายกตัวอย่างเพิ่มเติมอีกว่า running การวิ่ง can also help you lose weight นะครับ สามารถที่จะช่วยคุณนั้นลด lose weight ลดน้ำหนัก also ก็คือทิมกับว่าประเด็นหลังก็รวมด้วยนะครับ If you have the type of jobs นะครับ where you are sitting นะครับ ถ้าเกิดคุณเนี่ยมีชนิด the type of ชนิดของงานซึ่งนะครับ you are sitting ตัวคุณเนี่ยนั่งนะครับ sit down all day ตลอดทั้งวัน then ถัดจากนั้นเนี่ย you are not burning many many calories นะครับ คุณนี่ก็ไม่ได้เผาไหม้แคลอรี่มากนัก If people continue to do this นะครับ ถ้าคนเนี่ยยังคง continue สานต่อที่จะทำ this สิ่งนี้ they will increase their risk นะครับ พวกเขาก็จะเพิ่ม risk ความเสี่ยง their ของพวกเขาจะเป็น their risk เสียง sk นะครับ Of ของอะไร heart หัวใจ and lungs problems นะครับ ปัญหาด้าน หลัง ปอดนะครับ Having any type of exercise will help to keep them fit, but I prefer running นะครับ ทีนี้การมีนะครับ any type of exercise นะครับ การออกกำลังกายใด ๆ ก็ได้นะครับ will help ก็จะช่วย to keep them fit เพื่อที่จะเก็บให้พวกเขาเนี่ยแข็งแรง But แต่ I prefer running แต่ผมเนี่ยต้องการการวิ่งเนี่ยพูดปิดประเด็นอย่างนี้ จบแล้วครับครูวสันต์ครับ ขอบคุณครับ